เรื่องนี้เรื่องสำคัญครับ ชาวบ้านเขาดูอยู่ จับตาดูอยู่ แล้วเขาก็รู้ว่าเครือข่ายต่างด้าว กลุ่มนี้ไม่ใช่คนเล็กๆ ไม่ใช่ตัวเล็กหนึ่งมีเงินมาก สองมีตำรวจเข้ามาช่วยเหลือด้วย เมียก็เป็นตำรวจ นะครับ ที่เขาเป็นหลานเขยกันเนี่ย อันนี้เขาก็เป็นตำรวจ เพราะฉะนั้นเกิดความไม่มั่นใจไม่แน่ใจในส่วนนี้กันขึ้นมา คุณชูวิทย์เองก็ไม่วางใจก็ออกมาจะเรียกว่าตีปลาหน้าใสก็ว่าได้ แต่มันก็เป็นเหตุเป็นผลที่น่ารับฟังเช่นเดียวกัน นะครับ เรื่องนี้ผบ.ตร.บอกว่าจะไม่เป็นมวยล้มต้มคนดูบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าไม่เป็นมวยล้มต้มคนดู ต้มไม่ต้มอนาคตอันใกล้นี้คงได้เห็นครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับยิ่งแฉเรื่องนี้ก็ คือเรื่องตู้ห่าวนี่ก็จะมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องตั้งแต่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับตำรวจท้องที่ตำรวจโรงพัก ใครต่อใครที่ไปสนับสนุนช่วยเหลือแลกกับผลประโยชน์ตอบแทน ล่าสุดก็มีข่าวการทุจริตในการสอบนักเรียน ใน10ตำรวจที่ภาค 9 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็ล่าสุดก็มีการสอบตำรวจกองอำนวยการภาค 5 ก็มีข่าวทุจริต ใช้เงินคนละ 500,000 ถึงล้าน จ่ายให้กับ นกต่อทั้งที่เป็นตำรวจร้อยตำรวจเอกหญิงและเครือข่ายมีสารวัตรเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็มีสถาบันกวดวิชา เห็นว่าไปดูเส้นทางการเงินแล้วเนี่ยเงินอยู่ในบัญชีเครือข่ายนี่30 กว่าล้าน33 ล้าน เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจครับ คนจะมาเป็นตำรวจและเข้ามาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง นะครับใช้เงินซื้อเข้ามาและจะเป็นตำรวจที่ดีได้อย่างไร เมื่อเข้ามาไม่ถูกต้องจะเป็นตำรวจที่ถือปืนถือกฎหมายรักษากฎหมายไว้ได้อย่างไร